สวัสดีครับ มาเจอกันอีกเช่นเคย วันนี้เรา ไม่ได้เล่น quest หลัก แต่เราจะมาตามหาตำนานคำสาปของอุจิซึเนะกันนะครับ มันจะได้ธนูยาวด้วย วันนี้เราจะมาล่าธนูยาวกัน
ざいます。
ไปเลย มีเรื่องเล่าไปทั่ว
いにしえのこと、
เมื่อนานมาแล้ว
翼持てる悪気ありて災いをなす。
ราชวงศ์ของจักรพรรดิ เคยถูกปีศาจควายรังควาน
代理氏常公を召されり。
โอ้โหไปตามตัว
氏常神の籠せし弓を持つ東大一の弓取りなり。
ธนูที่ได้รับพรจากสวรรค์
再び悪気こしたれば、弓をひっつかみ射落とさんとて立ちにけり。狙い誤たず山はるか雲をつかんと飛ぶ行きて、氏常放つただ一子、
โอ้ยิงธนูได้ไกล
真の像を抜きたり。
โอ้แทงทะลุหัวใจเลยแหละ
悪気地に落ち、末後の息を氏常公に吐きかける。ほどなく氏常随所に悪気の姿見えれば、冥加の弓で余さずいれども、人の叫びのみ聞こゆ、いだるるは皆人なり。氏常公ついに捕らえられ、死刑ならんと覚えども、帝哀れにおぼしめす。氏常対馬へ流されて幾とせの後、こと切れる。覚える者もわずかなり。発狂を打ちしかの弓は対馬の島の者隠し、弓が待つのは名人か、はたまた呪いの
อ้าวล่ะ
生贄か。
นายมันก็เราเนี่ยแหละ จะมีใครที่ไหนล่ำ คำสาปของอุซึเนะ อุจิซึเนะ ไป ดอกอะไรเนี่ย ดอกเข็มเหรอไม่ใช่
呪いはともかく良い弓のようだ。
お気をつけくだされ。かの弓は求める者を闇に誘うと申します。
覚えておこう。だがどこを探せばよいのだ。
心を鎮めるため、氏常公は海辺へ行き、青い紫陽花の中を散歩していたとか。手がかりになりますかな。
ดอกอสิใจอะไร ดอก ดอกเมื่อกี้แล้วเปล่าวะ ค้นหาดอกสีฟ้าตามชายฝั่งเอาดอกเมื่อกี้แล้ว <laughs> นึกว่าดอกเข็ม ดอกเข็มฟ้า โอ้โห อยู่ข้างๆกันเอง เอาข้างไหน อืมโยงข้างกันนี่เอง ไปครับ มาตามล่า หาตำนาน
少し疲れた。
เรื่องเล่าเช้านี้ ไม่ใช่ อ๋อ อยู่นั่นไง ต้องรูทไปด้วยครับ เอาไว้ครับชุดพวกเนี้ย นี่
講師が言っていた青いアジサイ、
ดอกอาจิไซ
この近くだ。
นี่นี่ดอกอาจิไซ โอ้โห
妙だ、あの岩、隙間が。
ข้าควรหาที่ใดเนี่ย อ้าว มันบอกว่าสุสานถูกปิด อ้าว เข้าไม่ได้เหรอ ปิดนี่ เออ ก็ปิดมันก็เข้าไม่ได้ดิวะ อ้าว ปิดตรงไหนล่ะ นี่ไงแทรกตัวเข้าไปดิ โอ้โห มึงตึ๊บตื่นเลยวะ ไม่มีอะไรนะ อาจจะบ่มีอะไรนะ ธงละ เอ้ยไม่ใช่ธง
青い花に囲まれた小島。
ก่อลายล้อมด้วยดอกสีฟ้า
弓はここにありそうだ。
อืม โอ้โห โอ้โห โอ้ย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 
これが氏常の墓。
อ้าว โอ้ แผนที่นี้ดูยากเหมือนกัน แล้ว อ่า อ้าว แล้วไอ้ดุยเอ้ย อันใหญ่แล้วไม่เริ่ม เฮ้ย มันขึ้นไปไง อ๋อ แล้ว แป๊บนึงนะครับ แล้วเราจะขึ้นไปยังไงนี่ อ้าว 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 กำลังเดินมา ไม่ อ้าว น่าจะกลับทางเดิม แล้วมันจะมีที่ขึ้นให้ทำไม อ้าว มืด ตึ๊บ ทำไมเนี่ย อ้าว บ่ใช่ละ เข้ามาผิดทางหรือนี่ อยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วก็ มาถูกแล้วไม่ใช่เหรอ อ่า ที่เราลอดมาตรงนี้ แล้วก็มาจากทางนี้ไม่ใช่เหรอ ว่าทางไหนวะ อ๋อ เอ้ย กระโดดข้าม กระโดดข้ามแน่นอน กระโดดข้ามแน่นอน อืม ว่าไปนั่น โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห เรื่องตามหาธนูต้องสาบเสีย ข้าไม่กลัวตายหรอกท่าน ท่านต้องเป็นห่วงข้าหรอก
天狗の面をかぶっておった。それにあの戒め、油断はできんな。
ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ่า อันนี้เหมือน เป็นไงนะ อ่ะ อยู่ตรงไหน แล้วเราอยู่ตรงไหน แล้ว เกาะนี้มันอยู่ตรงไหน อ๋อ ไม่ ไม่มีเวลาเป่าอะไรล่ะ เอ้ย มัน ตามพระนั่นไปเหรอหรือว่าไง นะครับ ตามสายลมไป น่าจะตามสายลมไปแหละ โอ้โห อยู่อย่างไกลเลย มาเรียกหาหน่อย มาร์คให้เราแล้วนี่ว่าจะ อืม ใครมาละ มาประจันหน้าหน่อยมา ข้าเวลา ข้าเวลา อีสวะเข้าให้ ไม่ไอ้อ้วนมึงช้าที่สุดละ มึงฆ่าสัตว์ง่ายๆ นี่ นี่ หมดดิ ฝนไม่น้อยนะพวกมึงนะ
こっちにいます。
เอาช่วยเขา
逃がしてやる。
小松にいる家族が無事なのは
ไม่รู้ว่ามันอยู่อะไรแถวนี้
あなた様のおかげ。感謝します。
どこで捕まった？
อ๋อ
カシネの浜ですが、今や蒙古の船の泊まり場です。
本土での戦に備え、船を修繕しておるのだろう。しばらく浜には近づくな。
อ๋อ quest quest ย่อยนะครับ โอ้ ดอกไม้เยอะนะ เฮ้ย อยู่ตรงไหนวะ ถึงเนี่ยเนี่ย โอ้ยังไม่ถึงเลย ก็นึกว่าถึงแล้ว เฮ้ยหมี ไม่มีเวลานะ เข้าไปก่อน โอ้เช้าแล้ว
また青い花。
อ๋อ นี่ไง เปิดดูทำไมนะ น่าจะลงไปข้างล่างนะ ในรูปมันอยู่ข้างล่างแบบชายหาดเลย โอ้โหไปไหม อ้าว ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละตรงเนี้ย อ๋อนั่นไงนั่นไงเจอแล้วนั่นนั่นนั่น นี่ครับอยู่ตรงโน้นเลย เป๊ะเลย แต่ตรงนั้นมันจะเป็นที่ไป ศาลเจ้า อ๋อ อ๋อมันก็ไปมันก็ลงที่ศาลเจ้าเหมือนเดียวกัน ข้าจะลงไปข้างล่างสุดทำทำยังไงล่ะ โอ้พาผมอ้อมโลกเลยวะ ข้าอยากอ้อมสักเท่าไหร่นะ ข้าอยากจะลงไป ลงไปยังไงเนี่ย นี่มันก็เป็นอีกทางหนึ่งมาศาลเจ้าเหมือนกัน ให้ลงไปไม่มีทางลงให้ด้วยนะ ไม่ อ้าว เลยเนี่ย อ๋อศาลเจ้าโดดลงน้ำไปปะเนี่ย อ่าตรงนี้เหมาะสุด เหมาะสุดที่จะโดด อะ วัด อ้าวปกติผมเคยโดดนะจากหน้าผาลงน้ำอ่ะ อ้าวมันโดดไม่ได้เหรอ อีไหลอ่ะ <laughs> อีไหล อ้าว อีไหลอ่ะ เอ้า โดดไม่ได้ด้วย แล้วข้าจะลงไปยังไงอ่ะ โอ้ย เลย เอาไปมั่วๆแบบนี้แหละข้าลงไปมั่วๆแบบนี้แหละ ไอชิตคุกแมน ข้าจะมาผิดทางซะแล้ว ดูถ้าจะมาผิดทางแล้วค่ะ แล้วข้าจะลงไปยังไง ข้าอยากลงไปไง ว้า พอดี ไอ้ดูเย้ยอะไรของมึงวะเนี่ย พาข้ามาผิดทาง สวยละ กลับที่เดิม โอ้โหแค่ลงมาตรงนี้เนี่ย ไม่ทำที่ลงให้อยู่วะ โอ้โหแล้วได้ปีนขึ้นไปเหมือนเดิม เงี้ยเหรอโอ้ปวดหัววะ ไอ้เหี้ย ไอ้วะ ก็ว่ามันมีทางแยกด้วยนะเมื่อกี้ก็นึกว่าทางลงไปอีกทางหนึ่ง แต่แม่งเป็นทางมาที่เดียวกันแต่แม่งเป็นสองแยก อะไรของเขาวะ อ้าว มันอ่า โอ้โหนู้นละลงไปทางนู้นนะครับ ไป ทางนี้เป็นทางหลอกจริงๆ
来い、影。
ไป ไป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  เมื่อไหร่ข้าจะได้ธนูเนี่ยแบบนี้ เออเราก็ต้องตามดอกสีฟ้าไปดิ ผมว่าผม บื้ออย่างวะ
また青い花。
เออ ก็แค่ตามดอกสีฟ้าไปผมก็ไปมั่วซั่วไปแล้ว ผิดผมผิดเองอะไอ้เหี้ย เสียเวลาอย่างเว้ย นี่นี่นี่ ฮะ อยู่ตรงนี้ โอ้มีร่องรอยกันฆ่าฟันด้วย เอาม้าฆ่าไปไม่ได้รออยู่ตรงนี้นะ ทางเข้าอยู่ทางไหนวะ เฮ้ยมั่วแล้วล่ะมั่วแล้วล่ะทางเข้าอยู่น่าจะข้างหน้า ชอบมั่วอย่างเรา เฮ้ยอะไรเสียงอะไร อืม ในถ้ำเลยนะ จิวจิวจิว อ้าว
青い花が咲く山か。
ภูเขาไล่ล้อมด้วยดอกไม้สีฟ้า
弓はここに違いない。
อ้าวเป็นอีกที่หนึ่ง โอ้โหอันนี้แค่มาหาบอแส What the fuck อยู่ที่นู่นดีใกล้ดีวับเอา เอา อะไรอะ เอาโอ้โหมีคนดักด้วย
思いをするな。
หากเจ้าคนมาต่อไปซื้อมาจะต้องพินาศ
何者だ。何を言いたい。
はないと思え。弓を追うでないぞ。
อย่ามาเลยเถอะ ท่าน เจ้าวาด ก็เตือนจังเลยนะ ขยันเตือนจังนะ ขยันเตือนจังนะท่านนะ ไปแล้วหมาไปใกล้สุด เสียเวลามากแล้ว ก็ไปผิดทางแหละ
こっちだ、影。よし、いい子だ。
เอาไปทางไหนวะเอ้าไม่ผิดทาง นี่ดอกสีฟ้านี่ตามดอกสีฟ้าไป
青い花、この方向だ。
เอาข้าไม่มีเวลานะ ไว้ก่อนเด้อ เอาไม่ใช่ละเข้ามาไม่ใช่ละข้ามีเวลาแล้วล่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่มีเวลาแล้วอยู่ตรงนู้น <laughs> เดี๋ยวข้ากลับมาหาเอง อ๋อ
弓はあそこだ。
รู้เป็นที่หลอกนะ ไอ้ไอ้นักบวชมันเป็นเอ้ยอยู่ที่นี่จริงๆว่ะ
氏常の長弓。
อุซิจิซินิโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผิดเหรอ อุ้ย
ここはどこだ？
その弓を持てば最後まで死に取りつかれることになるぞ。
เอาหรือว่าไอ้นี่มันจะเป็นธนูเจ้าของธนูวะ ปีศาจปะล้อเอ้ย กดผิดนะครับโทษที โอ้โห โอ้โหหน้ากากสวยว่ะ <laughs> นี่
呪いが恐ろしくはないのか。
ขาไม่กลัวทั้งนั้นอะ
猛虎を倒すことが先決。呪いは後で考えよう。
เอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย อุ้ย อุ้ย โหดเหมือนกันนะ ท่านน่ะ ท่านโหดมากเลยนะ อ่า โอ้ย
なるほどな。首を洗っておくがよい。
อืม ไม่โอ้ย คำสาปไปแล้วล่ะ อืม
氏常の呪いか。
อืม อืมฮึ ได้แล้ว ได้มาแล้วธนู ธนูระเบิดด้วย งานงานธนูระเบิด โอ้ โอ้โห โอ้แต่มันง้างนานนะ กว่าจะง้างโคตรนานเลย ดูหน่อยดิ อืม โอ้โห ความเร็วแนวสาย ซูมมาจุศูนย์ โอ้โห มีธนูยาวนะก็ดีนะ เอาไว้ซุ่มโจมตี เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ธนูมาเป็นที่เรียบ สลอยหอยหอย นี่ธนูนี่ นี่ มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคราวหน้า บายบายครับ